ดีค่ะ วันนี้มารีวิว
อิจฉาเหรอ
Baby three กันนะคะ เป็นรูปกระต่ายนะคะทุกคน นี่ค่ะ
แปลกยัง
เมืองกระต่ายค่ะ
ทำไมมันต้องโมโหแบบนี้
ตอนนี้ทำคดีอะไรอยู่
คุณอยากได้ตัวอะไรคะ พี่อยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัว
ก็คดีทั่วไปค่ะ
นี้ ไม่รู้พี่อยากได้ตัวนี้มากที่สุดค่ะทุกคน
ไม่มีอะไรพิเศษ
เอิมวันนี้
ยังทานข้าวอยู่หรือเปล่า
แกะกันนะคะ แกะ จะได้ตัวอะไรนะ
คุณไม่รัก
เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะว่าการอะไร
ไม่ควรทำงาน ไม่ควรทำงานแล้วนะ
การอะไรนะ
ฟ้าไม่อยากอยู่เฉยๆ
โหนอนซะด้วยขนาดนี้
พี่ขอลองแกะนะ
ไม่ต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้
อุ้ยน่ารัก ตาร้องไห้เหรอตาอะไร โอ้ตากลิ้งค่ะทุกคน
ผมบอกแล้วไง ผมจะดูแลคุณกับลูกเอง
นี่นะ Baby three รีวิว Baby three นะคะ นี่แบบนี้
ผมเป็นห่วงคุณนะฟ้า
น่ารัก มีผ้ากันเปื้อนมาด้วย น่ารัก แก้มน่ารัก เนาะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย